หลังจากนั้นโทรมาบอกว่าไม่ไหวหายใจไม่ออก
ห่างกันหลายวันไหมครับ
วันเดียวค่ะ แต่ละวันคือวันเดียววันเดียว
พี่สุรพลเนี่ยแกเป็นยังไงครับถึงได้เสียชีวิต
คือตอนแรกทราบข่าวนะคะ เขาก็มีอาการเจ็บคอบ้าง ท้องเสียนิดหน่อย แต่ก็ทานยาตามปกติค่ะ พอมาสักประมาณ สามสี่ วัน แกเริ่มหายใจไม่ออกค่ะ หายใจไม่ออกก็ ก็เลยโทรบอกว่า เออ ควรไปโรงพยาบาลนะ
อืม
ค่ะ ก็ไปโรงพยาบาล ซึ่งเพื่อนเป็นคนพาไป ไปโรงพยาบาลแรกเขาคือเขาถามประวัติ แล้วเขาก็บอกว่าให้กลับบ้าน
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าคงไม่เป็นอะไรมากในอาการระยะ
อือฮึ
คือไม่ทราบว่าเป็นอะไรด้วยซ้ำ คือให้กลับบ้านก่อน
อืม
แล้วพอวันที่สอง คือแกก็โทรมาที่บ้าน โทรมาหาดิฉัน โทรมาหาลูก บอกว่าพ่อไม่ไหว หายใจไม่ออก เออ เขาบอกเดี๋ยวรอเพื่อนมารับไปหาหมอ อ่ะ พอไปโรงพยาบาลที่สอง คุณหมอก็ได้อาการตรวจเช็ค แล้วก็มีอาการ เอ่อ อะไรอ่ะ เขาไปอัลตราซาวด์ปอด เพราะว่าพ่อเขาบอกหายใจไม่ออกนะคะ คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรนะครับ คือทุกอย่างคุณพ่อไม่เป็นไรเลย
อะฮะ
ให้ยามาทานเหมือนเดิม ให้ยามาทานกลับบ้าน
กลับบ้าน อะฮะ แล้วต่อจากนั้น
ค่ะพอหลังจากนั้นโทรมาบอกว่าไม่ไหวหายใจไม่ออก
ห่างกันหลายวันไหมครับ
วันเดียวค่ะแต่ละวันคือวันเดียววันเดียว
อา
ให้เราเตรียมใจ
วันนั้น
อ่ะ
อ๋อ หมอบอก
ตอนเช้ามืดประมาณเจ็ดโมงครึ่ง หมอโทรมาบอกคุณพ่อเสียแล้วสามีเสียแล้ว
อืม
ค่ะ ก็ให้มารับ
ส่วนลูกสาวตอนนี้
สาวก็กักตัวค่ะ
ตอนนี้กักตัวครับ
กักตัวอยู่ที่บ้าน
อืม ตอนนี้กักตัวอยู่
ค่ะ ก็คือลูกชาย search หาในเน็ตนะคะ
อืม
ในโซเชียลว่าที่ไหนมี
อ๋อก็
ก็ที่นี่ก็เด้งขึ้นมาเลย
ที่แรกเลย
ค่ะ ที่แรกเลยที่รับผู้ป่วย
อืม ก็เลยก็เลยติดต่อมาทางวัด
โควิด ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วกรณีรถขนศพที่อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ยัง เขามายังไง อะไรยังไง พอจะให้ข้อมูลได้ไหม เราจ้างเขาหรือยังไงครับ?
จ้างทาง เอ่อ ทางเจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง
ที่ ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
การเผาศพโควิดนั้นไม่มีไม่มีสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยครับ บอกว่าเลยโยมไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาซีลมาสามชั้นอยู่แล้ว แล้วก็นำใส่โลงอีกหนึ่งชั้นเป็นสี่ชั้น แล้วก็เราไม่ได้สัมผัสอะไรเลยครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยกโลงเขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อรอบโลง แล้วถึงจะยกมาก็เข้าสู่เตาเผาศพได้นั่นเอง ไปซื้อชุดมาเพิ่มด่วนเลยไป เอาเอาเนี่ยระวัง ก่อนที่จะทำพิธีฌาปนกิจนะครับ ระหว่างที่รอเอ่อ ศพผู้เสียชีวิตเห็นไหมเตาของเราก็ สะอาด พ่นเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อนี่ก็ นะครับนี่ก็ฉีดฆ่าทุกคนนะครับฆ่าเชื้อก่อนที่จะ เจ้าหน้าที่กำลังฉีดนะครับ แล้วก็โลงศพเนี่ยเขามีฐานนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ นะครับ ให้เขาทำ นะครับตอนนี้ก็ได้เคลื่อน อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนที่ประชุมเพลิงในเวลาต่อมา
สัพเพธัมมากุศลนะสัมปยุตตังรูปมิงสมเยปัสโสโหติอวิเชโกโหติเยปะระโตปะปะปะมโนอภาภาเลนะเอกโหลาเยวาปนะกุส ติปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสอายัญจะโค
เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญว่ามันไม่มีอันตรายอะไรกับการทำแน่นอน เพราะนั้นวัดไผ่ล้อมทำมาหลาย หลายศพแล้วนะครับ ในการทำพิธีฌาปนกิจอย่างที่อาตมาบอกนะครับ ไม่อยากจะ จัดพิธีการเผาศพเลย แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องจัดต้องจัดครับ เพราะว่าอะไรทุกคนต้องเกิดแก่ เจ็บแล้วก็ตาย ไม่มีใครพ้นไปได้แม้แต่คนเดียวเลย เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ทั่วประเทศก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่ญาติโยมทั้งหลายนะครับ ในการดำเนินชีวิตสืบต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ท่านฝ่าฟันนะครับ วิกฤตต่างๆนานานั้นไปด้วยกันนะครับ โดยการที่ กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน เพราะนั้นโยมทำอะไรแล้วแต่ป้องกันไว้ก่อนนะครับ อย่าประมาท ขอเป็นกำลังใจให้และให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความโชคดีทุกท่านนะครับ